ก่อนหน้านี้ใน คู่หูคู่เดือดป่วนญี่ปุ่น ใช่แล้วครับถึงไหนนะใช่ถึงตอนที่เจ้าหน้าที่ ไม่สิถึงตอนที่ว่ารถเบนซ์ G-Class สีดำกับ Toyota Comfort ที่เป็นแท็กซี่สีเหลือง สองคันมาเจอกัน ดังนั้น เจ้าหน้าที่ญี่ปุ่นก็ได้ นำกรอบรูปแดเนียลมาตั้งไว้ ข้างรถเบนซ์ก่อนที่ท่านนอร์แมน จะเอาช่อกุหลาบสีขาว มาให้แถม ลุงเขาชอบดอกไม้ แบบช่อดอกไม้เนี่ย วางไว้ก่อนตรง เอาไว้วางไว้ก่อนหน้านั้นก็คือว่า คุณ VG ครับเอาละถึงคิวลงแล้วนะ ท่านนอร์แมนมอบช่อดอกไม้ ช่อดอกไม้แล้วก็ก่อนที่ลุงจุนโฮจะรับ แล้วก็ <coughs> จากนั้นก็เดินคุกเข่าตรงหน้ารถ แดเนียล ลุงกลับมาหาแกแล้วนะ อยู่ทางนั้นคิดถึงลุงบ้างไหม ลุงกลับมาเยี่ยมแกแล้วนะ <coughs> ก่อนที่ลุงจุนโฮเขาจะวางช่อดอกไม้ ไว้ก่อนที่จะลุก ขึ้นไปมองในรถภาพนั้นตามมาหลอกหลอนเขาจนได้ ก็คือแดเนียลตายต่อหน้าต่อตาเขา เอาละครับ ผมขอโทษด้วยครับลุง ลุงอย่าเศร้าไปเลย เสียงแดเนียล ดังอยู่ในกล้องแบบดังก้องอยู่ในหัวของลุงจุนโฮนะครับผม แล้วลุงเขาก็เก็บอาการพยายามแทบจะไม่ร้องไห้แต่ ทว่าน้ำตาก็ไหลออกมาก่อนที่ลุงแกจะร้องไห้ ใช่ร้องไห้เสร็จแล้วไงต่อ เป็นอะไรบ้างไหมครับลุง เจ้าหน้าที่ทั้งสอง และท่านนอร์แมนก็เข้ามาปลอบใจก็ปกติแล้วล่ะ ก็ ผมรับได้เสมอ ถึงไหนแล้วนะใช่ถึงตอนที่ว่าสนทนากัน ที่จริงผมต้องขอโทษสำหรับเหตุการณ์ที่วันนั้นแดเนียลหลานของลุงต้องตายเพราะฝีมือพวกผม วีจีบอกลุงจุนโฮ ก่อนที่ลุงจุนโฮเขาจะตอบแล้วพูดได้ว่า คุณไม่ต้องยกโทษให้ผมหรอก แดเนียลน่าจะคิดแบบนั้นดีกว่านะ หลังจากที่ใช้เวลาอยู่ตรงนั้นนานอยู่พอสมควร เสียน้ำตาไปตั้งแยะ ไปหาอะไรทานแก้เศร้ากันไหม ท่านนอร์แมน ถามทั้งหมด ก่อนที่จะพยักหน้า ร้านนี้ไกลอยู่เอาเรื่องเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะเอารถมาให้ท่านนายกรัฐมนตรีโอกาตะ <coughs> บอกก่อนที่จะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเอารถมาให้และแน่นอนว่าเป็น Rolls-Royce Phantom ซึ่งเป็นรุ่นที่ผมเคยรีวิวในคลิปเมื่อวานนี้นะครับผมไม่สิ เคยรีวิวเมื่อวันพุธที่ผ่านมา นะครับผม โอ้โห รู้ไปหรือเปล่าครับเนี่ย โรเจอร์ถามท่านโอกาตะก่อนที่ท่านจะตอบว่า อ๋อ พอดีท่านนอร์แมนอยากนั่นรุ่นนี้มากนะครับ ก็เลย เอามา เดี๋ยวมีคันครับ ตอนกลับจากร้านนะครับผม ไม่ใช่อะไรหรอกครับ ผมเกรงว่า มันหรูมากพอที่จะโดนจี้ท้าย เหมือนคราวก่อนที่ผมเคยดูข่าวที่ประเทศไทยอ่ะ มันมีข่าวแบบอย่างน่าแบบหลอกหลอนเอาเรื่องของกันก็คือว่า นั่นมันคือโกสต์ มันย่อมเยาแต่ก็ยังแพงอยู่ แต่คันนี้คืออัครยานยนต์ ใครจะกล้ามาชนล่ะ เจ้าหน้าที่วีจีตอบ ก่อนที่ทั้งหมดจะขึ้นรถแล้วก็ขับออกไปนะครับผม โกดังริมน้ำในพื้นที่ท่าเรือของ เมืองโยโกฮาม่า เมื่อมาถึงก็ไม่รอช้ารีบทำงานแบบทันทีทันใด ขนอุปกรณ์ต่างๆ ออกมาจากตู้คอนเทนเนอร์ ที่มีทั้งวัตถุระเบิดกระสุนเครื่องปืนแบบว่าคลังแสง งานนี้กะว่าจะ ตั้งใจว่าจะทำให้ L10 นั้นถูกเปลี่ยนเป็นสถานที่แบบวินาศสันตโลเลยล่ะ วินาศกรรมซะด้วยซ้ำอ่ะเด้อใช่ เนื่องด้วยแบบรัฐมนตรีทุกประเทศ รวมถึงอเมริกาด้วย แล้วพวกชุดปืนต่างๆถูกประกอบมาเป็นอย่างดี พร้อมกับมีการทดสอบยิง งานนี้มี วินาศกรรมแน่นอน แหมจะว่าอย่างนั้นก็ได้นะ แต่ว่า ขนมาเพียบอย่างนี้ จะถล่มยับให้เละเลยเหรอ ชายหนุ่มอาหรับถามคาลิด ก่อนที่เขาจะตอบว่า ก็ไม่ให้เหลือแม้แต่คนเดียวนะสิ คือฉันไม่สนว่าไอ้คนที่ตายเนี่ย จะเป็นแบบ เกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องก็ตาม แต่ที่แน่ๆ ผมมันต้องได้รับสิ่งที่ทำลงไป นี่คือสงครามอันศักดิ์สิทธิ์ เอาเหอะ ต่อให้อัลเลาะห์ก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอก และแน่นอนว่าชายหนุ่มก็ไม่ค่อยชอบวิธีการแบบนี้สักเท่าไหร่ แต่ทำเป็นยอมรับไว้ก่อน เพื่อจะได้เข้ากับลูกพี่ใหญ่มากยิ่งขึ้น นั่นแหละครับ แน่นอนว่าถึงตัวเขาจะถนัดด้านอาวุธปืนก็ตาม แต่การฆ่าผู้บริสุทธิ์นั้น มัน เหนือมันแบบมันแบบ สะเทือนใจเกินกว่าจะทำตรงนั้นได้ ดังนั้นเขาต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อไม่ให้คาลิดนั้น เตลิดเปิดเปิงชิบหายไววอดไปมากไกลกว่านี้ และแน่นอนว่า เขามีภาพถ่ายและจุดที่จะก่อเหตุ และโกดังที่เขาเตรียมการเอาไว้สำหรับผู้ก่อการร้าย เอาละ ยังไงก็ตาม ฉันจะไม่ยอมให้ใครต้องมาตายแบบนี้ กลับไปที่กลุ่มของ โรเจอร์ นอร์แมน กลับไปที่กลุ่มของโรเจอร์นอร์แมนแล้วก็ลุงจุนโฮแล้วก็พี่คินต่อนะครับ ใช่ อีกด้านหนึ่งก็คือว่า <coughs> ท่านนอร์แมนแวะไปที่ร้านขายรถที่เคยซื้อ Range Rover Classic ในการขับหลบหนี และแน่นอนว่า เจ้าของร้านนี่แสนใจดีมาก และแน่นอนว่าที่ร้านเขามีทั้งพวกรถยุโรปอเมริกันแบบพวก ยุโรปเยอรมัน อิตาลี แล้วก็ รถฝรั่งเศสรถอเมริกันที่เป็นพวงมาลัยซ้ายเนี่ยขายด้วย โอ้โห ถือว่า ดีมากๆเลย มีทั้งเบนซ์126 140 116 อะไรว่ากันไปนะ แล้วก็ BMW Series 5 Series 3 Series 7 Porsche Volkswagen Volvo Audi แล้วก็ Saab และรถญี่ปุ่นเช่นจะพวก Land Cruiser VX 60 VX 80 VX 100 Mitsubishi Pajero แล้วก็ Nissan Safari แม้กระทั่งไอตัว Range Rover Range ก็ด้วย มีทั้งพวงมาลัยซ้ายแล้วก็พวงมาลัยขวาจอดขายกันเรียงเป็นแถวเลยครับท่านผู้ฟังครับ และแน่นอนว่าท่านนอร์แมนก็ไปหาพวก spare part ไปใส่ในรถของท่านอยู่เหมือนกันนะครับ หลังจากออกมาจากที่ตัว dealer แบบตัวแทนจำหน่ายขายรถแล้ว ก็ไปยังร้านอาหารญี่ปุ่นจำพวกซูชิราเมงต่างๆ ซึ่งร้านนั้น ก็เป็นร้านที่เจ้าหน้าที่ VG โดนรถบรรทุกพุ่งชนแบบ จนแบบเกือบไม่รอดอะเอางี้ดีกว่า เกือบ คือตอนนั้นแม่งเป็นวินาทีเฉียดตุยครับท่านผู้ฟังครับ เอาละพรุ่งนี้จะมีกำหนดการอื่นๆไหมนะครับลุงจุนโฮถามท่านนอร์แมนมีสิ ผมอยากจะให้คุณไปดูหลุมฝังศพ นักร้องชื่อดังที่ชื่อว่าวง X Japan ที่ชื่อว่าฮิเดะก่อนนะ ดูเหมือนว่าท่านจะชอบวงนี้ มากเลยเหรอครับเนี่ย สมัยตอนผมเรียนเนี่ย วงเนี้ยดังอยู่มากๆเลย แบบดังมาก ดังแบบระเบิดเลยอะ ท่านรัฐมนตรีโอกาตะถาม อ๋อ ไม่หรอก จะ VG เขาเปิดเพลงวงนี้ ให้ฟังเพราะแบบ ยัง มันสรรหาคำไหนมาพูดไม่ได้เลยแบบโคตรเฟี้ยวเอางี้ดีกว่านะ ร้านนี้เปลี่ยนไปเยอะ ของบางชิ้นยังมีอยู่เหมือนเดิม เจ้าหน้าที่ VG มองในร้าน นั่นไงตรงที่ฉันเจอร่าง VG ท่านนแมนชี้ไปตรงมุมโต๊ะ ยาวๆที่เป็นตัวซูชิแบบสายพานหมุนปิ้ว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  เนื่องด้วยคนขับรถบรรทุกหมดอนาคตไปแล้วครับเพราะว่าเจอคดีเมาแล้วขับ แล้วก็แบบ ย้อนหลังก็โดนติดไปแบบว่า24 ปีเต็มๆ <coughs> หวังว่าคุณพี่คนขับรถบรรทุกจะโดนแบบข้อเซ็ตย่อ2ข้อใส่ไข่ คุณจะเชื่อหรือไม่เขาจ้องจะเล่นคุณเดี๋ยวพี่ตะพักก่อน ท่านโอกาตะตอบหลังจากทานอาหารญี่ปุ่นเสร็จสับเรียบร้อยก็เดิน ทางกลับแต่ท่านรัฐมนตรีโอกาตะ เตรียมจัดรถหรูอีกคันหนึ่งเป็นสุด exclusive ของญี่ปุ่นนั่นคือ Toyota Century นี่มันโรลส์รอยซ์แฟนทอมเวอร์ญี่ปุ่นชัดๆและแน่นอนว่าพี่วีจีก็ขับรถเหมือนเดิม โอ้โหพี่อิจฉาพี่ชิบเป่งเลยว่ะ เปิดเพลงนั่นหน่อย นะแบบอยากฟัง ท่านนอแมนก็บอกก่อนที่จะเปิดก่อนที่คุณพี่วีจีของเรานะครับจะเปิดเพลงวง X Japan รู้นะว่าคิดอะไรกันอยู่ครับท่านผู้ฟัง เพลง Endless Rain ครับผม ใช่เลย ก่อนที่ จะขับรถออกไปจากตรงนั้น วันต่อมาเวลา 9:30 น.รถเก๋ง Toyota Century คันเดิมก็วิ่งอยู่บน กลางกรุงโตเกียว หลังจากที่กลับมาจาก เยี่ยมชมหลุมฝังศพของนักร้องชื่อดังวง X Japan ที่มีนามว่าฮิเดะแล้ว <coughs> ยิ่งกว่านั้นก็เดินทางไปหาอะไรกินกันแต่ก่อนจะไปถึงจุดตรงนั้นก็ไปสะดุดตากับกลุ่มรถแปลกๆ ที่เป็นรถบัสกับรถตู้จำนวนนับ10คันที่จอดอยู่ข้างทางแถมเป็นรถแบบว่านั้นมีรถตำรวจจอดอยู่นับ10ด้วย เดี๋ยวมันคืออะไร ท่านนอร์แมนถาม ท่านจำคลิปที่ผมเปิดดูคราวก่อนได้ไหมครับ เจ้าหน้าที่โรเจอร์บอกกับท่านนอร์แมน อ๋อจำได้สิ <coughs> ไอ้รถที่เปิดลำโพงขนาดใหญ่ๆเหมือนรถประกาศหาเสียงแถวบ้านเราอะนะ ที่ขับวนไปทั่วงานสำคัญนั่นแหละครับ เขาเรียกว่ารถที่ใช้สำหรับในการประท้วง บนรถเขาจะมีคนหลายคนมาพูดผ่านทางไมโครโฟน แล้วก็หลายภาษาแบบประท้วงกันไปประท้วงกันมาในงานที่จะจัด และยิ่งเป็นพวกอเมริกันด้วยยิ่งแหมเอาเรื่องกับเขาด้วย เอาซะจนเสื้อแดงเสื้อเหลืองในประเทศไทยนี่ต้อง หลบให้เลยอ่ะ <coughs> VG บอกกับท่านนอร์แมนปีนี้มีรัสเซียยูเครนเข้าร่วมประชุมด้วย พวกนี้ต้องมีการเรียกร้องให้รัสเซียหยุดโจมตียูเครนและ ให้ทางรัสเซียนั้นคืนหมู่เกาะทางตอนเหนือของให้กับทางการญี่ปุ่น ท่านรัฐมนตรีโอกาตะตอบ นี่แหละครับที่ท่านต้องลงไป ดูพวกนี้พร้อมกับ มอบเอกสารประท้วงให้ไปการแบบให้ไปพิจารณาด้วยนะครับผม <coughs> ลุงจุนโฮตอบ งานเหนื่อยๆมากๆแบบว่า เหมือนเดิมเลย ดูเหมือนว่าพวกเราจะไม่ได้พักกันแล้วล่ะชั่วโมงเนี้ยเจ้าหน้าที่ VG ตอบ เช้าวันต่อมางาน L10 ที่ฮิโรชิมาซัมมิต 2023 ได้เกิดขึ้น ในบรรดางานประชุมเนี่ยจะมีผู้นำหลากหลายประเทศเช่น พวกโซนยุโรปอเมริกาอะไรพวกนี้ก็มี ในการร่วมงานครั้งนี้มีทางรัสเซียแล้วก็ยูเครนเข้ามาแบบเป็นผู้แทนในการส่งพวกตัวแทนมาเป็นผู้ร่วมงานจัดงานในตรงนี้ด้วย งานที่จัดเกิดที่ขึ้นจัด แม่ขออภัย งานที่ <coughs> จัดขึ้นที่โตเกียวกับฮิโรชิมาสองแห่งเลยครับผม <coughs> สองแห่งครับ แล้วแน่นอนว่าไอ้บอดี้การ์ดเนี่ยของท่านประธานาธิบดีเนี่ย สหรัฐอเมริกาเนี่ยที่ทำงานหนักมาก ประตูไม้อย่างดีถูกถีบจนพังก่อนที่ลุงจุนโฮโรเจอร์กับวีจีจะเข้ามา ว่า มีเสียงข้อความเตือนภัยครับ เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ เจ้าหน้าที่วีจีถาม แน่นอนว่าท่านนอร์แมนแกอยากจะโชว์ power แบบ ให้แบบโชว์ power แบบความสเก็บความแบบว่า ความเก๋าเกม ความเทพเทพของบอดี้การ์ดของพวกเขา แล้วให้กับผู้นำแต่ละประเทศได้โชว์ว่า เอ้ย ก็เลยกดแจ้งเตือนภัยให้บุก ทั้งสามก็หน้าแตกแบบ หมอยังรับเย็บอยู่ โอ้ย แผนการนี้ถือว่า mission fail เอาเรื่องเหมือนกันเนี่ย ถอยกลับก่อน ถอยกลับก่อน <coughs> ท่านทั้งสามก็ถอยกลับ ใช่ทั้งสามคนถอยกลับปุ๊บ ปล่อยความเสียหายคือประตูที่พังไว้ ลุงจุนโฮ เดินออกมาจากร้านสะดวกซื้อ ที่มาพร้อมกับรถ SUV ที่ชื่อ Ford Explorer มาจอดอยู่ที่หน้าร้านนะครับผม ซึ่งยิ่งไปกว่านั้น รับขนมปังกับขนมนมไป <coughs> นมด้วย เอาไปเร็วๆ <coughs> แอร์เย็นอีกแล้ว ลุงจุนโฮ เอาขนมปัง ให้ VG ที่นั่งเบาะบนเบาะคนขับ โดนัท 2-4 ชิ้น กับน้ำให้โรเจอร์ เวลานี้ไม่ค่อยตื่นเต้นเลยนะ ไม่ตื่นเหรอ เมื่อกี้ประตูพังแบบ จ้าละวันเลย ลุงจุนโฮบอกกับโรเจอร์ เอาแบบนี้ ขับไปหน่อย ข้างหน้ามีจอดรถริมทะเลบรรยากาศดีๆด้วยนะ ลุงจุนโฮบอกก่อนวีจีจะขับรถออกไป จากนั้นก็มีรถ SUV Mitsubishi Pajero ขับตามมาแบบห่างๆ แต่ VG รู้เป็นที่แน่ชัดแล้วว่า แล้วจากนั้นเขาก็กดคันเร่งหนี รถปาเจโร่ก็ไล่ตามติ้ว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 ก่อนที่ รถ SUV ทั้งสองคันจะเลี้ยว เข้าซอยด้วยความเร็วสูง และข้างหน้าเป็นซอยตันก่อนที่ Ford SUV Ford เนี่ยจะปัดหลังหันหน้าเข้าหาปาเจโร่ ก่อนที่รถปาเจโร่จะ ใช่แล้วก่อนที่รถมันจะพุ่งใส่อย่างรวดเร็ว ชายรถปาเจโร่ก็ถอยแบบกูถอยก่อน ก่อนที่เขาจะเบรก เมื่อด้านท้าย มีรถตำรวจญี่ปุ่นคอยปิดซอยไว้และ มีตำรวจรออยู่3นาย เมื่อหมดหนทาง รถปาเจโร่ก็จอด <coughs> เจ้าหน้าที่อารักขาประธานาธิบดีสหรัฐก็ ไม่สิ เจ้าหน้าที่อารักขาผู้นำสหรัฐอเมริกายกมือขึ้น ลุงจุนโฮชักปืนและเล็งมาที่รถ แล้วก่อนที่โรเจอร์จะไปที่รถ เปิดประตู ก่อนจะนำตัวชายหนุ่ม ที่เป็นสไตล์แบบอาหรับอายุราวๆ35 ปี ลงมาจากรถ พวกคุณคือเจ้าหน้าที่โรเจอร์ใช่ไหมครับ พอดีว่าผมมีข้อมูลลับมาให้พวกคุณมันสำคัญมากๆมันยังไงวะ มันคือสำคัญยังไงบอกมาสิอธิบายให้ฟังหน่อย คืออย่างนี้มีผู้ก่อการร้ายกำลังจะก่อวินาศกรรม ในงานประชุม L10 ในวันนี้ ยิ่งกว่านั้นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กก็กำลัง อัปโหลดภาพสถานที่ส่องสุ่มแล้วก็กองกำลังในการก่อการร้าย โดยมีท่านนอร์แมนกับนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น <coughs> และมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงของญี่ปุ่นมาดูภาพและในลิงก์แล้วก็วิดีโอไปยังหน่วยงานความมั่นคงของสหรัฐด้วย <coughs> นะครับ ก่อนที่มันจะเสร็จสมบูรณ์ ทุกคน ก็พากันตกใจ นี่มันเล่นกะเอาตายกันเลยเลยน่ะ ดูสิมีถุงปุ๋ยแอมโมเนียไนเตรตเกือบ22 ตัน เกิดมาไม่เคยพบเจอที่ไหนมาก่อนเลยก็ใช่นะสิลุงจุนโฮตกใจจากภาพนั้น ตกใจกับภาพนั้นแล้วก็ถึงกับตะลึงกับอาวุธสงครามแล้วก็สารเคมีที่แบบชนิดที่แบบรุนแรง ฟอสฟอรัสระเบิดที่ ทำจากฟอสฟอรัสระเบิดที่ทำมาจากสารเคมี ที่ทางการสหรัฐเคยใช้ในตั้งแต่สมัยสงครามเวียดนามที่เป็นฝนเหลืองๆ เดี๋ยวสู้ไปก่อนนั่นเห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหม ท่านนอร์แมนบอกให้ชายหนุ่มซูมภาพเป็นระเบิดขนาดเท่าเม็ดกระดุมเสื้อ แต่มีอานุภาพที่ทำลายล้างค่อนข้างสูงหรือว่าสูงเลยทีเดียว วางไว้ในกล่องอย่างดี ระเบิดอันนี้จำได้ว่าเคยแล้วก็มีข่าวกรองได้แจ้งไว้ว่าทางรัสเซียจะใช้ระเบิดต้นแบบตัวนี้ให้กับเพื่อทำการทำลายยูเครน แต่ระเบิดนี้ถูกขโมย ไปตอนที่ไปแบบขนส่งแล้วมันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง คืองงไปหมดครับท่านผู้ฟังครับ ผู้อำนวยการผอ.ฝ่ายความมั่นคงของญี่ปุ่น ก็พูดออกมา ก่อนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยจะมีความก่อนที่เจ้าหน้าที่ความมั่นคงของสหรัฐจะตอบว่า เดี๋ยวถ้าระเบิด ให้นึกถึง เกิดเหตุระเบิดที่เบรุตแล้วก็เลบานที่เป็นเลบานอนได้เลยแบบนั้นน่ะแต่ว่าแบบนั้นมันก็ยังไม่รุนแรงมากเท่าไหร่นะ ทุกคนเงียบเพราะไม่คิดว่าคาลิดเนี่ยจะเล่นของแบบนี้ แล้วก็กลุ่มก่อการร้ายในโซนอาหรับเนี่ยพวกนี้มีความเชื่อแบบสุดโต่งแบบโต่งจริงๆอ่ะ ถ้าใครเคยติดตามข่าวพวกเกิดเหตุฉนวนกาซาที่อิสราเอลนะ <coughs> ลุงจุนโฮจะตอบออกมาว่า ลุงจุนโฮบอกกับ VG แล้วพูดว่า เราว่า ต้องลงมือทำอะไรสักอย่างเลยน่าจะดีกว่านะ ส่วนคุณไม่ต้องห่วงผม ผมจะคอยคุ้มกัน คุณแล้วก็ในฐานะพยาน ท่านนอร์แมนบอกกับชายหนุ่ม ตรงข้าม ของโกดังที่คาลิด ซุ่มอยู่ ในบรรดาเจ้าหน้าที่คอมมานโดของญี่ปุ่น นับได้ราวๆ250 คนขึ้น พร้อมกับอาวุธครบมือ แล้วก็ได้ประชุมกันแบบวางแผนปิดล้อม 12 คนไปทางนี้10แล้วก็ อีก53 คน บุกทางนี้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 เราจะเชื่อได้ว่า ต้องมีอยู่นับ10พร้อมกับอาวุธครบมือแล้วก็พื้นที่ตรงนี้ เราจะ ปล่อยไม่ได้เพราะโกดังเนี้ยมีทางเข้าออกหลายที่ ซึ่งคาลิดจะทำการหลบหนีได้เมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้เลย ซึ่งลุงจุนโฮบอกกับเจ้าหน้าที่หน่วยคอมมานโด แต่ก่อนที่จะเริ่มปฏิบัติ การจับตัวนั้น ปัญหาสำคัญก็คือเจ้าหน้าที่ VG กับลุงจุนโฮและโรเจอร์จะเข้าไปแต่ท่านนอร์แมนขอไปด้วย อาสาไปด้วย และแน่นอนว่าพวกเราจะขัดใจ คือจะขัดใจท่านไม่ได้ซะด้วยท่านก็เลยมาเขาด้วย แต่การมาครั้งนี้ ใส่ชุดเกราะมาแบบเต็มที่เลยครับท่าน นะครับผม จริงสิถึงไหนนะถึงตอนที่ว่าขัดใจไม่ได้ด้วยแต่ชุดเกราะก็มาอย่างแบบเต็มที่